สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมช่องเกษตรสุขใจวิถีไทบ้านนะคะมื้อนี้สิพามาชมงัวนะคะงัวใหญ่ค่ะงัวใหญ่นี่ ความสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบนะคะ ผสมไอไลน์ไว้นะคะนี่ คุณหมอนัดคลอดนะคะ ตามใบผสมเพิ่นนี่คลอดวันที่ สิบมกรานะคะ แต่ว่านี่ก็เลยมาหลายมื้อนะคะ แต่ว่าสิบ่ลงคลิปสิรอลุ้นเทื่อเดียวนะคะ ได้ โทรปรึกษาคุณหมอล่ะเจ้าของเพิ่นว่า คุณหมอเพิ่นบอกว่าถ้า เกินไปประมาณสิบสาม สิบสี่มื้อไปหาสิบห้ามื้อส่วนมากสิเป็นเพศผู้นะคะก็ต้องรอลุ้นอีกนะคะ ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นมื้อนี้ถ่ายคลิปนี่เป็นวันที่ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองมกราเกินมานี่สิบสองมื้อแล้วนะคะรอลุ้นต่อไปนะคะ ว่าสิคลอดมื้อใดแท้นะคะก็ห่างบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ใกล้สิฮอดมื้อแล้วนะคะนี่ แต่ว่าก็บ่แน่นะคะ
กินหลายๆบ่
คลอดแล้วค่ะมื้อนี้ยี่สิบแปดมกรานะคะนี่
ตะไก่เอ้ยบัดนี้สองลิตรพุ่นมันว่า
เพศผู้นะคะ ลูกบ่ทันขึ้นอยู่
บัดนี้เป็นน้ำนมแท้ของว่านม
กินหลายท้องอืด
อืมปกติงัวมันสิกินน้อยๆมันก็หลุดเป็นหมดก็หลุดก็เศร้าได้กิน
อืม
แม่ก็ดี
กินพอประทังส่ำหนึ่งเพราะมันบ่ทันแข็งมันก็บ่อันนี้แรงละ
กินให้เขามีแห้งมีกำลังดูดนมมันน่ะนะ
แม่น
เห็นบ่อีติอีโคแดงนั่นก็ ห่วย บ่ได้กินแล้วจากแต่เช้าฮอดค่ำเว้ย ข้าวซองฮีดก็ได้น้อยกินน้อยๆมันก็อยู่ได้ว่า
ขึ้นมานะ
สรุปนี่มันมันได้จักเดือน มันมันจักเดือนมันออกนี่เก้าเดือน
แม่น้อยบ่
มันครบกำหนดวันที่เท่าใด
แม่ใหญ่ไปใส่
ครบกำหนดวันที่สิบมื้อนี้ยี่สิบแปด
บ่
โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เกินเกินไปสิบแปดมื้อ
เอ้ยขาเนาะ
อืม
เอ้ยนมว่ะ
อุ้ยนม
เป็นตาออนสอดนม
มีแต่ผู้อ่อนซ้อนนม
เอ้ย
นี่เด้มันบ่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 เหลี่ยมคือว่ามัน ว่ามันออกดีว่ามันเหลี่ยมกว่านี้
แม่นแต่ก่อนน่ะมันเป็น
มันเหี่ยวเด้กันลูกมันสออกมันก็เหี่ยวซะก่อน
อืมเหี่ยวลงก่อนต่อแต่ว่าบ่คือปีกายปีการขึ้นเทิงก่อนได้จังออกนม
มันออกมันออกทางหลังเลยนะสาวนี่
อืม
มันออกผิดท่า
เจ้าเดินหมอว่าแค่แน่หมอมาจกมันน่ะมันก็จกแบบยากๆทุลักทุเลนั่นล่ะ
เนื้อลูกมันตัวใหญ่
มันมันมันขาอันนั้นมันขามันออกก่อนบ่คือหัวมันออกทางหลังหรือว่า
น้ำหลายปานใดล่ะ
บ่ขาวแล้วจกไปเลย
โท
ป้อน
อ๋อความหมายนี่
พันสอง
ความหมายนี่คืออั่นที่ที่ได้โทรหมอมาวังหันนี่อั่นก็ญ้อนคิดว่าก็ก็บ่รู้มาก่อนว่ามันสิออกทางหลัง
อืม
เพียงแต่ว่าโทรมาเพื่อความปลอดภัยเนาะต่างมาฉีดหลังคลอด
น้ำมัน
มันผัดมันผัดมาออกทางหลัง
น้ำเนื้อมันออกหลายแห้งกองอีหลีพุ่นเด้
เออย่านมันอันเป็น
อืม
น้ำน้ำเป็นแท่งพุ่นเด้
งัวอิหยังกันเลย
เอา
ย่านน้ำคำมันออกหลายก็ย่านงัวเบิดเนาะได้หน่อยทั้งในนะ
เคยเห็นอยู่บ่น้ำออกเป็นก้อนมันออกมาจากหยัง
บ่เฮ้ย
มันยืนนี่ยืน
ปีกายมันดึงออกมันออกนำกันนี่แหละกับน้ำ
อืม ถุงน้ำ
บ่ทุกน้ำ
เอ้า มีอิหยังอีก
มันเป็นออกนี่ว่าเป็นเป็นคืออันไข่นี่
หัวหัวผัดบ่ใหญ่เนาะหัวนมเนาะ
บ่บ่ใหญ่
หัวสั้นๆแบบอันเต้าเอ้ย
ตัวมันสั่นตัวมันสำคัญเนี่ย
คาบบ่ได้
มันลงมาอันนี้บ่จักดอกเว้ยอันนหัวนมโอ้อันนั้นน้ำนมมัน
แต่ปีกายมันก็ขึ้นเป็นหัวใหญ่กว่านี้เด้ปีกาย
หัวอันนั้นน้ำนมมันลงมาอันหัวมันนะกลัวมันสิอันหัวมันสิจังซั่น
เป็นหัวยาวกว่านี้
แต่ว่า อั่น แต่ว่ามัน มัน มันเป็นตาใหญ่แรงเนาะน้าสาว เพราะว่าเพราะว่าหยัง
เออใหญ่แฮง
เบิ่ง เบิ่งหน้ามัน หม้องคิ้วมันนี่มันยังเป็นหดหด
เบิ่ง เบิ่งขามันนั่นเอ้ย
คิ้วคิ้วโพแต่บ่กำลังออกเลยเนาะ
นี่มันเป็นคิ้วหดหด
อืม
หน้าอยู่แต่ออกใหม่
มันเป็นหน้ายู่ยู่
ใหญ่นั่นแหล้วงัวเถิกเพิ่นเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เลย
โอ้ย เฮาว่าตัวกับตัวปีกายตัวใดใหญ่กว่ากัน
มันชื่อว่าบักอิหยังหวะ หึ
พุ่นพุ่นซับเพิ่นว่า
บักพูนทรัพย์ โอ
พุ่นพุ่น
บ่แม่น้มันสิใหญ่กว่าตัวปีกายปีกายตัวแม่บ่
บักพูนทรัพย์
ตัวแปก็ใหญ่เฮาเด้ปีกาย
อืม
บักพูนทรัพย์ตั่วนี้
พูดซับเพิ่นว่าหมอว่าให้พูดซับเพิ่น นั่นแหละ
ไคแต่แม่มันบ่ค่อยหวงเนาะ ถ้าแม่นหวงนี่บ่กล้าเข้าใกล้เลยว่าแม่นช้าง
โอ้ยอีห่าอยู่หันแล้วอีสาวมันย้านเข้าใกล้บ่ได้อีเตะเลยเด้อีผาด <laughs> ตั้งแฮง
<laughs> เตะคืนซะเนาะว่า
โอ๊ย
ไปแหงพุ่นล่ะสิหาลายลูก นี่มันแหงลูกเพิ่น
บัดนี้คือเจ้า อั่น เลี้ยงมาสองตัวนี่ ตัวก่อนกับตัวนี้นี่มัน แม่ แม่มันปกติแบบใดน่ะปอง เวลามันเจ็บเจ้าสังเกตจั่งใดมันคือกันบ่
มันก็
เออหมามันสิเป็นหยังล่ะลูก
ต้นเบ่งซื่อๆนี่นะ
มันห่วนมันหยังคือตัวก่อนอยู่บ่
บ่หวนเด้ต้น
บ่ห่วน
บ่หวนตัวก่อนเขาบ่ได้หวนเด้ เห็น ก็เบ่งคือเบ่งเหี่ยวนี่เว้ย
เจ็บ เจ็บตอนเช้าก็มาออกเลย ก็โทรหาหมอมาเอาออกเลยบ่หรือว่ามันอัน
เป็นตอนสอนนมแฮง
เจ็บแต่คืนพู้น
นี้เป็น
เป็นตาใหญ่ไวพะโล้นมเพิ่นน่ะลูก
อ๋อ เจ็บแต่คืน
กินนั่น
ไคอยู่ได้โทรหาหมอเนาะ ว่าซั้นถ้าแม่นซามสิได้โทร ซามหมอสิมา ถ้าแม่นว่ามันออกทางหลังนี่
เออ
โอ๊ย
ขอบหูดำคักเว้ย
คือจังไปเอาเบอร์โทรตั้งแต่คืนว่าจะโทรมาแต่คืน
บ่มันก็คือได้นอนอยู่มันคือบ่พุดพุดลุกพุดนั่งนะ
อืม
ห่วนบ่แรงว่าซั้นเถาะ
อืม
มันมันก็สิลังสิเจ็บประจักษ์เนาะ
เออก็นอนอยู่ หมอว่ามันก็สิบ่ชวนเบ่งมันเป็นออกผิดท่าแล้วว่ะ
อืม
ขามันบ่ได้พุดปวดขาหน้ามันบ่ได้ปวดนะ
เออ
อืม อู้ย ออกทางหลัง เชือกมัดบ่นี่
แค่เข้ามานะดึง
บัดนี้ มาแล้วมาแล้วสูบเข่าซะก่อนบ่
โอ้ มันยังทันได้ออกอยู่
บ่ได้สู้แล้วดึงเลย ยกยกดึงเลย
ออกข้างหลังเลย
อืม ยกดึงเลยดิ
ความหมายคือ อั่น ให้หมอมานี่บ่แม่นว่ามันรู้ว่าผิดปกติเดะน้าสาว ให้หมอมานี่มาเพื่อย้านมันมีปัญหา บัดมาฮอด อั่น มาฮอดเพิ่นมาล้วงเบิ่ง
อืม
ล้วงเบิ่งแล้วว่ามันเอาขาหลังออก
เออ
ก็เลยได้ ก็เลยได้ดึง ก็พอดีกับหมอหยังว่า ถ้าแม่นว่า อั่น ถ้ารอให้แม่มันเบ่งก่อนนี่ย้านมันเบิดแรงเนาะ
เออ
เพราะว่ามัน มัน มันก็บ่เบ่งเลย มัน พ่อใหญ่ปองว่ามัน มันบ่เบ่งเลย
มันก็สิบ่มีปัญหาดอกคันหมอเอาออก
อืม
แต่ว่าถ้าหมอบ่มามันก็สิมีอยู่แล้วมันออกบ่ได้เนาะ
แม่มันออกบ่ได้ หนึ่งแล้วก็น้ำคร่ำเบิดแม่นบ่ล่ะลางเทื่อก็ตายในท้อง
เออ
สำลักน้ำค่ำเนี่ย
ก็มี เออสำลักน้ำคร่ำ บัดแม่ก็จักสิเป็นจั่งใดเดะบัดทีนี้ซ้ำหมอสิมาสมมุติว่า
เตะไว้ทั้งมึง ต้องหันต้องสิลุกเร็ว
เอาลูก
มันสิลุกได้ไวอยู่ดอก
มาโซ่มันขึ้นแหน่
ต้องหันต้องสิลุกเลย
ออกโดนเติบแล้ว
เออเติบไปละ
สามสิบนาทีละมั้ง
เพราะว่ามันสีสีออกไปหาดำบ่แม่นตัวซั่น
โอ้ยมันบ่ทันแห้งมันก็ดำแหล้วเนาะมันแห้งแล้วมันก็สิแดงแล้วบาด
มัน แดง แดงแม่พู้นแหล้ว แดง แดงบักขามเม็ดบักขามพู้นแหล้ว
หัวโปดีปานยังหวะ
เอาไว้ถ้าออกรถปิกอัพห่างจักคันแกไปสม
หัวโป
เออแกไปสม
นั่นน่ะจ้ะ อย่าอ่านเอารถปิกอัพดีเถอะเอารถปิกอัพห่างๆจักคัน
ไอ้ลาย จะออกลูกคือพ่อครับเว้ยท้อง
อย่าเอาห่างแห้งเด้อมันสิตาย
เอออย่าเอาอย่าเอาห่างแห้งนี่ล่ะมันสิบ่ฮอดอันผู้สมจักเทื่อ
เออ
เอาซ้ำพอไปฮอด
เออ เห็นบ่บักอัน บันเก่านั่นแม่เบนโทรมาว่าโอ๊ยบ่ได้ไปดอกว่ารถตายแล้ววะ
<laughs>
บ่มีพอแลมเว้ย
เป็นตารู้ตนเนาะบ่ได้ไปดอกรถตายเนี่ย
เออ
เสียดายครับไงพอแรมกับตัวมันต่างกันแห้งบ่
เออ
ต่างแบบแห้งเลย
แต่ว่าเราขายแล้วเด้ตัวใหญ่
บ่
อือ ขายไปเขารีดน้ำเสือคนน่ะ
โอ้ยงัวระดับนั้นเว้ย ของเฮาก็ว่ามัน โอ้กูเห็นบ่ กินบ่ได้เว้ย ใช่มันบ่ห่วงหมาที่หมาหมามันบ่ห่วงกันเด้
โอ้สมพอดอกเพิ่นมีกองเชียร์บักหลายหนึ่งซั่นน่ะอยู่นี่มาดึงติซั่น โอ้
โอ้ยแต่หัวหมอจะเอาลูกเขามาเบิ่งแล้วงัวแม่นี่
อืม
อืม
เด้เดี๋ยวไอ้มันแม่นหมามึงกับงัวมึงสิอยู่กันได้สิ
โอ้ยบ่ว่าแต่งัวมึง <laughs> งัวผู้อื่นคือกัน
อยู่หันนั่นบ่อน
บ่เลย นี่ท้องสองแม่นอยู่กันเลยก็หมา
อืม
อยู่หันตั้งแต่หมาน้อยเข้าหาคอกข้อยข้อยก็สิเจิบข้อยก็สิไล่นะงัวอยู่หันนั่น
หมานี่
เออ
หมางัวนอนนี่หมาก็ไปนั่งอยู่หั่นนี่นั่งตักงัวพอดี
เออ
ตัวปีกาทั้งสองตัวเลยเด้ บ้านนี้ออกลูกนี่ว่าเราจะมองหมาได้แม่งัวแม่แม่นั่นคือกันแม่เตี้ยแต่ว่าแม่นั่นเขาไปบ่ได้หรอกหมานี่
ตอนนี้ก็แม่เพิ่นกำลังเลียนะคะ แต่ว่าหากลูกบ่ทันได้รอลุ้นนะคะ เฝ้าน้องต่อ นี่ยังบ่ทันได้กินนมอยู่นะคะนี่ เพิ่นว่ารอบนี้เพิ่นสิบ่ฟ้าวนะคะ รอบก่อนเพิ่นฟ้าวบีบให้มันกินแล้ว มันแม่นบ่มี บ่เตะบ่หยังนะคะ อันนี้นี่บีบให้กินหลายนะคะ ลูกเพิ่นท้องอืดได้ออกยามมื้อเช้าแบบนี้แหละค่ะ ได้คืนหนึ่งยามมื้อเช้ามามันก็ท้องอืดมันก็ตายนะคะ แฮ่งตัวใหญ่เพศเมียซ้ำนะคะน่าเสียดายนะคะ จั่งว่ารอบนี้เพิ่นว่าสิรอเบิ่งก่อนให้เพิ่นลุกเองก่อนนะคะ จั่งสิพยายามให้กิน สิบ่รีดให้กินคือแต่ก่อนนะคะ เคยมีประสบการณ์แล้ว ประสบการณ์นี่บทเรียนนี่ราคาแพงแฮงนะคะ นี่ก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังอีกนะคะ เฝ้าน้อง เบิ่งลูกเพิ่นนำนะคะ ให้เพิ่น ซอยเพิ่นให้เพิ่นลุกเพิ่นหยังไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพิ่นกินนมได้จั่งสิสบายใจนะคะ นี่ยังบ่ทันได้ลุกอยู่ขาก็ยาวแน่นะคะ สรุปว่าได้เพศผู้นะคะ นี่ เพิ่นผสมไอลายไว้นะคะพ่อเพิ่น คุณหมอเพิ่นว่าอั่นพ่อพันธุ์ไอลายนี่นะคะ มีมีพันธุกรรมเดียวกันตระกูลเดียวกันกับ เค เอฟ สามหนึ่งกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะคะ นี่คุณหมอเพิ่นว่า คุณหมอเพิ่นก็แนะนำหลายอย่างอยู่นะคะ แต่ว่ากดกดผิดนะคะ <laughs> อันนี้กดกดผิดแล้วก็บ่ได้บันทึกคุณหมอเพิ่นเว้านะคะ ว่าสิเอามาแชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังนะคะ แต่ละพื้นที่คุณหมอเพิ่นสิว่าจั่งใดแต่ว่าก็ไว้เป็นแนวทางเป็นวิจารณญาณนะคะบ่แม่นสิฟันธงเสมอไปนะคะ ฟังแล้วก็อย่าดราม่านะคะ แต่ละคน <laughs> แต่ละคนฟังก็ฟังไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะคะบ่แม่นว่าเว้าชวนเชื่อนะคะก็แล้วแต่แต่ละคอกแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันนะคะ ถ้าแม่นตอนใหญ่นะคะ ตอนใหญ่จั่งใดอันนี้ขึ้นก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เดือนสองเดือนแต่ว่าเป็นตาใหญ่อยู่เนาะคะ อนาคตพ่อพันธุ์เลยนะคะนี่ ไอลายนะคะชื่อพ่อพันธุ์เพิ่นก็นี่ก็ดูแลไปก่อนล่ะค่ะน้อยๆยังลุกบ่ทันได้อยู่ขายาวแรงนะคะ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์เพิ่นนะคะ นี่ไอลายสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชม หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นำนะคะ เพื่อมีคลิปดีๆต่อไปนะคะสิได้อัปเดตสู่พี่น้องเฮาฟัง เดี๋ยวถ้าแม่นมีคลิปดีๆต่อไปนะคะสิได้อัปเดตเรื่อยๆนะคะจะพัฒนาการของเพิ่นสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ